สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปส่องพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณยังคิดถึง ความคิดความรู้สึกของคนที่คุณยังไม่ลืม และยังอยากรู้ว่า ในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และนี่จะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่า เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ขอให้น้อมรับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ The Fool ราชาถือดาบ สี่ไม้เท้า คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้คุณใช้ชีวิตโสด ใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุข คุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนและแน่นอน คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ในตอนนี้การอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้คุณเป็นทุกข์ คุณกลับรู้สึกมีอิสระและรู้สึกมีความสุข และสามารถโฟกัสสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างเต็มที่ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้านี่คือพลังงานของคุณไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคนที่คุณคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ราชินีถือดาบ สี่เหรียญ หกดาบ ไนท์ถือถ้วย Judgment สี่ไม้เท้า The Fool เก้าถ้วย สองดาบ ราชาถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเด็กถือเหรียญ พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณ เขายังอยากพูดคุยกับคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณ และอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ ไม่ว่าในอดีตคุณกับเขาจะจบกันด้วยเรื่องใดก็ตาม แต่ในวันนี้เขายังไม่มีใครคนอื่นมาแทนที่คุณ เขายังคิดถึงคุณและเขายังรักคุณเหมือนเดิม และเขาก็ยังต้องการที่จะพูดคุยกับคุณ พี่หมอมองว่าในกรณีนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ปิดกั้นเขาบล็อกเขาไม่ให้เขาติดต่อมาได้ เพราะคุณต้องการตัดใจและเดินหน้าต่อ หรือบางกรณีอาจจะเป็นตัวเขาเองที่บล็อกหรือปิดกั้นคุณ และถ้าเป็นตัวของเขาที่เป็นฝ่ายปิดกั้นคุณ เขาจะปลดบล็อกและก็ติดต่อคุณมานะคะ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของคุณที่เป็นคนที่ปิดกั้นเขาหรือบล็อกเขา ถ้าคุณยังอยากให้เขา กลับมาเคลียร์ใจ หรือคุณยังอยากพูดคุยกับเขา คุณต้องปลดบล็อกเขานะคะ เพราะเขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เขาอยากกลับมาบอกคุณว่า ตั้งแต่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไป ตั้งแต่คุณเดินออกจากชีวิตเขาไป เขาไม่เคยมีใครคนอื่นมาแทนที่คุณเลย เขายังใช้ชีวิตกับตัวเอง ใช้ชีวิตเพื่อรอคอยคุณ เขาไม่เคยลืมคุณได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ ถึงแม้ในตอนนี้สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขารับรู้เกี่ยวกับตัวคุณ เขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณสามารถ move on จากเขาไปได้แล้ว และคุณค่อนข้างมีกำแพง คุณปิดกั้น คุณไม่อยากเปิดใจให้เขากลับเข้าไปในชีวิตของคุณอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย การเคลียร์ใจ หรือการกลับมาสานสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณไม่ต้องการให้เขาเข้าใกล้คุณเลย เรื่องนี้สาเหตุนี้มันทำให้เขาค่อนข้างทุกข์ใจ และค่อนข้างสับสนลังเลใจมาก ว่าเขาควรจะติดต่อคุณไปดีไหม แต่ว่า เขารู้ดีนะคะว่าสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณมีกำแพง สร้างกำแพงกับเขา มันเป็นเพราะการกระทำของตัวเขาเองในอดีตที่อาจจะไม่มีความชัดเจน หรืออาจจะมีความสับสนกังวลใจ หรืออาจจะไม่เคยให้สถานะใดๆกับคุณ ในอดีตเขาเป็นคนที่ รักอิสระ หวงแหนความโสดและยังไม่ต้องการมีพันธะกับใคร แต่พอไม่มีคุณ มันก็ไม่ทำให้เขาได้มีความสุขแบบที่เขาต้องการจริงๆ เขาก็ยังไม่มีใคร เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ และในตอนนี้ คุณในความคิดของเขา คุณดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น คุณใช้ชีวิตโสดได้แบบมีความสุข และคุณกำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการศึกษา คุณดูไปได้ไกล และคุณกำลังเดินห่างออกจากเขาไปเรื่อยๆ ในตอนนี้หลังจากที่เขาสับสนมานานว่าเขาจะควรติดต่อคุณมาอีกครั้งไหม เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะติดต่อคุณมา ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธหรือคุณจะทำยังไงกับเขา เขาก็ยินดีที่จะรับโทษทัณฑ์นั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะการกระทำของตัวเขาเอง แต่อย่างน้อยเขาขอให้ได้พยายาม พยายามทำเพื่อคุณ พยายามติดต่อมาหาคุณให้คุณเห็นถึงความตั้งใจของเขา เพราะว่าเขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆ เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง และครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ความยุติธรรม ความรักที่เท่าเทียม สถานะที่ชัดเจนของคุณและเขา และสำหรับคนที่คบกันมานาน พี่หมอมองว่าอีกไม่นานหลังจากที่คุณกับเขาได้มีการเปิดใจเคลียร์ใจกันแล้ว เขาจะขอคุณแต่งงาน เพราะเขาไม่อยากสูญเสียเวลาที่มีค่าระหว่างคุณกับเขาออกไปอีกแล้ว และในเร็วๆนี้พี่หมอมองว่าภายในเดือนเมษายน เขาจะติดต่อคุณมา เพื่อขอโอกาสปรับความเข้าใจ ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นมันจะเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส แต่เขาจะต้องติดต่อคุณมาให้ได้ เขาจะทำทุกวิถีทาง ทุกอย่างเพื่อให้ได้พูดคุยกับคุณและปรับความเข้าใจกับคุณ และให้คุณรับรู้ความในใจที่เขามีต่อคุณ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะว่า ถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ คู่บุญคู่บารมี แต่งงานกันนะงับ ชอบอยู่นะ ทักมาหาหน่อยได้ไหม ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิ ฉันจะติดต่อคุณไปเร็วๆนี้ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% ถ้าคุณมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และพี่หมอรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ